สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดูนะคะ หูกระเป๋าที่เราสั่งมากันนะคะ ของเพิ่งมาถึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายเปียนะคะ สายเปียหนัง นี่ ก็คือเราจะแบ่งเป็นหลานะคะ ทุกคนแบ่งให้เป็นหลานะคะ สีอื่นๆก็มีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะสีอื่นๆ หูกระเป๋านะคะ เราสั่งมาเพิ่มสีที่ขาดไปนะคะ สีที่ขาดไปก็จะมีสีดำสีฟ้านะคะ สีเทาแล้วก็สีม่วง แต่ว่าสีม่วง ทางร้านน่าจะลืมหยิบใส่ในกล่องให้เรานะคะ ตัวนี้จะเป็นหูบัว 40 เซนติเมตรนะคะ นี่ 40 กับ 50 เนาะ ตัวนี้จะเป็น 50 เซนติเมตร ตัวนี้จะเป็น 40 เซนติเมตร ก็จะมีสีเขียวขี้ม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงอ่อน สีดำ สีขาวนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แม่เหล็กนะคะ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กของเรา นี่ก็จะมีอุปกรณ์ในชุดให้ก็คือ 4 ชิ้นนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ใครอยากได้ยกกล่องก็ได้นะ นี่สอบถามกันได้นะคะทุกคน อันนี้คือแม่เหล็กเนาะ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก ส่วนตัวนี้จะเป็นกระดุมนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ชุดตัวตอกหมุดนะคะ ชุดตัวตอกกระดุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดุมของเรา นี่ กระดุม อันนี้จะเป็นกระดุม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ครอบตอกกระดุมนะคะ นี่ตัวตอก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเจาะนะคะ เหล็กสำหรับเจาะสายกระเป๋า เจาะตะกร้าอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะเจาะพวกอุปกรณ์นะคะ นี่ ตัวเจาะใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยสั่งมาเพิ่มสต็อกไว้นะคะ ก็ได้ออกทุกอาทิตย์เหมือนกันนะทุกคน อาทิตย์ละ 3 ชุด 4 ชุดนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหัวหมุดเบอร์ 13 นะทุกคน หมุดเบอร์ 13 เบอร์ 13 ของเราก็จะมี 2 ขนาดนะคะ ก็จะมีขาปกติขาสั้นกับขายาวนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นขาสั้นหรือขายาว ตัวนี้จะเป็นขายาวนะทุกคน ขายาว 12 มิลนะคะ หัวหมุด 13 มิล ขายาว 12 มิล ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมุด 13 มิลเหมือนกัน แต่ขาสั้นนะคะ ขายาว 9 มิล ขายาว 9 มิล ส่วนมากเราจะตอกเป็น สายเปีย 4นะคะ ใส่สายยางนะคะ ส่วนขายาวเราจะใช้ตอกตัวนี้นะคะทุกคน ขายาวเราจะใช้ตอกเป็นสายเปียหนัง เพราะว่าเขาจะมีความหนา หนามากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะสอดแล้วเราจะไอ้นี่ได้เลยนะ เราต้องกด นะคะ กดขาหมุดลงนิดนึง เพราะว่า ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีความหนาค่อนข้างที่จะหนามากนะคะ ขาหมุดกว่าจะทะลุตะกร้าขึ้นมา แล้วก็ทะลุตัวนี้ขึ้นมา ก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่นิดเดียวเอง เราก็ใช้หัวหมุดนะคะ กด ลงไปนะคะ กดลงไปอีกทีนึง แล้วก็ค่อยย้ำนะคะทุกคน สำหรับใครที่ไม่มีตัวครอบตอกก็ใช้ หัวค้อนนะคะ ย้ำลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีหัวหมุดเขาก็จะแบนเรียบไปเลย เขาก็จะไม่นูนสวยๆนะคะ ถ้าใช้ตัวตอกแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเขาจะมี อะไรอะหลุมๆอยู่นิดนึงนะคะ เพื่อที่เรา ย้ำลงไปนะคะ หัวหมุดเขาก็จะยัง โค้งสวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสายเปียนะคะ เปีย หนังของเราว่ามีสีไหนบ้าง สำหรับหูกระเป๋านะคะ 40 เซน 50 เซนนะคะ สีอื่นๆก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากดูก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 หรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรมาก็ได้นะทุกคน ตัวนี้จะเป็น สายเปียหนังนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ว่ามี สีไหนบ้าง นี่ สายเปียหนังของเราก็จะมี หลายสี ตัวนี้หลาหนึ่งหลายคนก็จะถามว่าหลาหนึ่งได้กี่ใบ หลาหนึ่งก็ได้1ใบนะทุกคน หลาหนึ่งก็คือ90เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะทุกคน สีขาวก็เหลืออยู่แค่นี้ เรานึกว่ามันเหลือเยอะ เราก็เลยไม่ได้สั่งมาเพิ่มเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะ นี่ สีครีม สีดำ สีดำเมื่อกี้มีแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล นี่สีน้ำตาล เดี๋ยวสั่งของ วันนี้ก็ต้องได้สั่งสายเปียมาเพิ่มอีกนะทุกคน เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สี หวาย สีแทนเงี้ยค่ะ สีเขียว สีแดงก็มีนะคะ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ค้นหาตามเบอร์โทรนะทุกคน 0930532316 ตัวนี้จะเป็นหูตัวดีนะคะ หูตัวดี นี่เป็นคู่นะคะ สีหวานก็มี สีทึบก็มีนะคะ หูตัวดีตัวนี้ใส่แล้วสวยนะคะ ทรงแบบ ผู้ดีผู้ดี ทรงแบบคุณนายคุณนายหน่อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนฟุ้งฟิ้งนะคะ นี่ฟุ้งฟิ้งติดกระเป๋าหรือว่าจะเป็นตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะ มีมากมายเลยสายสะพายนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูสายสะพาย สั่งมานะคะ รอบก่อนนะคะ แต่ว่าจะหมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ให้ทุกคนดูเลย นี่ ตัวนี้เป็นสายสะพายข้างนะคะ ตัวนี้ยาว130เซนติเมตรนะคะ130หรือ120นี่ สายสะพายนะคะ เป็น สายหนัง PU นะทุกคน ความกว้างของสายนะคะ อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะ2เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะคะ ปรับได้ถึง130เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะ นี่ก็เหลือสีนี้นะคะ สีหวาย ตัวนี้เป็นสีอะไร สีน้ำตาล สีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะ สีน้ำตาลเหลือ2คู่นะคะทุกคน สีหวายเหลือ1คู่แล้วก็สีดำเหลือ1คู่นะคะ อันนี้คือเอาทดลองเอามาก็คือมีลูกค้าถามมานะคะ ก็สั่งมา1โหล แต่ว่าก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าที่เขาถามมานะคะ เขาก็ รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ เหลือ4คู่นะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ